13 นาที การหาตัวมันมา มา ลูกน้องมันเหรอลูกน้องมันเหรอลูกน้องมันเหรอ
This interloper has the power we need. Kill him, and you shall have everything I promise.
โคตรเท่
No noose this time. I'll remove your head myself! You are nothing but a tyrant!
โทเทมไหมเพิ่งแดกมา เอานี่ไปแดก
First one's iron!
เปิดเกาะชน
That will not go unpunished!
บวกเข้าไปเรื่อยบวกเข้าไปคอหัก คอหัก คอหัก บวกเข้าไป
Out of mana.
เป็นหมาเหรอเป็นหมาเหรอ หักคอหักเฮ้ย อู้เจ็บ เปลี่ยนก่อน เอาโทเทมให้มึงแดก
Agnar, to me, first one's iron!
อู้แข็ง
Pay with your life!
ชนอ๋อตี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  ตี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  ยืนแลกแม่งถ้ามึงฟันกูไม่แรงกูยืนแลกนะกูยืนแลก ตี
Open the cage! Release the beast! Give me what you promised!
I think
มาเลย
I
เข้ามาเนี่ย
more than you. Since you are too weak to do the job, I'll find someone who can.
ยิว รุนแรงเกินไปนัก
Goodbye,
ชน
husband.
หมื่นแล้วหมื่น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 ตีตีต่อ
I've given you!
แตกเป็นหมาแล้ว ชน ชนแล้วหลับ ตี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 
You are
แม่งเอ้ย หายตัวแล้ว
Fang, tooth and claw. Tortured under the moon. The pack suffered but endured.
ไม่ค่อยเจ็บ ไม่ค่อยเจ็บ
In tune. No tales were told.
เป็นตัวตีเสาโทเทมนู่น
Old. And the endless hunger grew ever stronger.
I will take out your heart and save
ไม่เอ้ย
desolation.
ชน ตี ตี ตีต่อ ตีต่อ เกือบลาแม่ โอ้โหเชี่ยยังกิ้งมา ชน
I will take out your heart!
มึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไร ตี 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 ชนต่อ ตี เจ็บ ชน โคตรยื้อเลยว่ะเริ่มแม่งไม่มี damage เลย บอกไม่มี damage ก็ไม่ได้ damage อะมันเยอะ แต่ damage ที่มันรีดอะน้อยอยู่ แต่เลือดเรายังพอมีสู้ยื้อเราก็พอได้
Forsaken frosts, as cold as death,
อืม
misery. The pack won't
พูดมากซะด้วยหมาป่าตัวหา ชนต่อ ใช่อย่างเงี้ย อืม อือหือ อือหือ อืมอืมอืม อืมน้ำแข็ง แดก น้ำแข็งแดก สลัดผักเลย พุ่งชนเป้าหมายมันชน ชน ตีสลัดโทเทพตี ชน แดกโทเทมกูเข้าไป ชน มันหายตัวอีกครั้ง มาอีกรอบมึงตายแน่นอน เฮ้ย โคตรโหด ตอนกูเล่นทำไมไม่มีไอ้แท่งนี้มาอีก ยิ่งยื้อมันยิ่งเก่งกับบอสอะ มอนก็เก่งด้วยนะตามการยื้อยิ่งเจ็บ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  ชิบหายแล้ว สลัดเอ้ย